สวัสดีครับผม MD Prosupply นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำตัว Test Hammer นะครับผมตามมาตรฐาน ASTM C 805 นะครับ ทางเรามีจำหน่ายนะครับผมเป็นของจีนและของอิตาลีนะครับ ไปดูอุปกรณ์ในกล่องกันเลยครับผมว่ามีอะไรมาให้บ้างครับ ความแตกต่างของ 2 รุ่นนี้นะครับผมของอิตาลีเนี่ยจะมีตารางมาให้ครับ ส่วนของจีนเนี่ยมีตารางมาให้เหมือนกัน แต่ความแตกต่างของมันก็คือของอิตาลีเนี่ยจะมีเป็นค่าตารางที่แสดงถึงค่า KSC มาให้นะครับผมส่วนของจีนเนี่ยจะมีตารางมาให้เหมือนกัน แต่จะไม่มีค่า KSC มาให้ครับ เราต้องไปแปลงหาค่าเองครับผมใช้งานตัวเครื่องนะครับผมตัวเครื่องเนี่ยสามารถวัดได้
วิธีการใช้
3 รูปแบบนะครับ 1 แนวราบนะครับผม 2 แนวดิ่งลงครับ 3 แนวดิ่งขึ้นนะครับผมเครื่องนะครับผมทำการวัดได้
ตัว
3 วิธีนะครับ 1 เป็นแนวราบนะครับผม วิธีการวัดสามารถจิ้มเข้ากับผนังได้เลยนะครับ อันนี้ทำการวัดเสร็จแล้วนะครับผมเราจะทำการให้มันโชว์ค่าเนี่ยโดยการที่กดปุ่มค้างเอาไว้นะครับ แล้วก็ดึงออกมาได้เลยครับผมเมื่อกี้เนี่ยทำการวัดความหนาแน่นไปจะอยู่ที่ 30 นะครับ วิธีที่2นะครับผมเป็นแนวดิ่งลงนะครับ ก็คือเป็นพื้นที่อยู่ข้างล่างของเรานะครับผมตัวอย่างนะครับ พอดังกึกแล้วก็กดค้างไว้ได้เลย แล้วก็จะโชว์ค่าที่เราวัดได้นะครับผมจะอยู่ที่ประมาณ 68 นะครับ วิธีที่3นะครับผมเป็นแนวดิ่งขึ้นนะครับ ก็คือพื้นที่อยู่ข้างบนของเรานะครับผมเช่นเพดานนะครับ วิธีการวัดนะครับผมก็สามารถกดขึ้นไปได้เลยนะครับ พอดังกึกปั๊บก็คือล็อกเหมือนเดิมได้เลย ค่าที่วัดได้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 40 นะครับผม เมื่อสักครู่นะครับผมฤทธิ์ก็ได้สาธิตวิธีการใช้งาน Test Hammer เบื้องต้นไปแล้วนะครับผมหากลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาที่ MD Prosupply ได้เลยนะครับ เรามีสอบเทียบให้ฟรีด้วยนะครับผมไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม